กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้นะจ๊ะบุ๋มมีรถเข้าใหม่มาแนะนำให้ทุกคนได้ชมกันอีกแล้ว นั่นก็คือเจ้าคันที่อยู่ตรงหน้านี้นะคะ Mazda 2 1.3 C รุ่นซีดานปี 2022 คันนี้เลย บอกได้เลยว่าเลขไมล์น้อยมากๆ อยู่ที่10,000เดียวเท่านั้นเอง และยังได้ดอกเบี้ยพิเศษกับทางเพชรยนต์นะคะ เริ่มต้นที่ 2.59 ตลอดอายุสัญญา รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น ไปติดตามรับชมกันค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปติดตามรับชมกันบุ๋มขอฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Lady Boom รถมือสองคุณภาพนางฟ้ากันทุกคนเลยนะ ไปรับชมกันค่ะ เอาละค่ะมาเริ่มกันที่ด้านหน้านะจ๊ะทุกคน ด้านหน้าเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้ง มาสด้า 2 นะจ๊ะ เป็นโครเมียมเด่นๆ ตรงนี้เลยนี่โอ้โหบอกได้เลยว่า อย่างกับซุปเปอร์คาร์จริงๆนะคะคันนี้ มีเส้นสายโครเมียมนะ ลากยาวจากฝั่งนี้นะคะ มาถึงโคมไฟทางฝั่งนี้เลยบอกได้เลยว่าได้ความเท่สปอร์ตโฉบเฉี่ยว เต็ม max กันจริงๆค่ะ ส่วนลิ้นกันชนค่ะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นสีดำเมทัลลิก ล้อค่ะล้อเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 15 ยางปี 22 นะคะ บอกได้เลยว่าดอกยังเหลือๆ ใช้งานได้ยาวๆ รถสวยพร้อมใช้ขนาดนี้นะคะ มี ไฟนะคะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ มีไฟ daytime ครอบอยู่ตรงกลางนะทุกคนบอกได้เลยว่า ให้แสงสว่างในยามค่ำคืนไม่ว่าจะตอนกลางวันหรือยามค่ำคืนนะคะ สามารถทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่นะคะ ดียิ่งขึ้นค่ะ เรามาต่อกันที่กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่งด้วยไฟ LED นะคะ เป็นไฟเลี้ยว LED สีส้มแบบนี้เลยนะจ๊ะ มาดูกันที่มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันค่ะ ในส่วนของคิ้วกันสาดนะคะ เป็นของแท้ของเดิมจาก Mazda นะคะ กระจกก็ยังเป็น Mazda 2 ของแท้นะทุกคนนี่ สติกเกอร์อยู่ครบ ล้อหลังเช่นกันค่ะ ล้อหลังเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 15 ยางปี 22 เช่นกัน เรามาดูกันที่ไฟท้าย ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟฮาโลเจนค่ะทุกคน สวยๆ ดีไซน์สวยเด่นๆแบบนี้ ต้องรีบจองกันแล้วค่ะทุกคนนี่ เปิดออกมาแล้วกับทางช่องเก็บของด้านหลัง บอกได้เลยว่ากว้างมากๆ บุ๋มเข้าไปอยู่ในนี้ได้เลยค่ะ มันกว้างจริงๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ มีกล้องมองหลังมาให้แล้ว ไม่ต้องไปเสียตังค์ติดเพิ่มจ้ะ เดี๋ยว ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นี่บุ๋มเปิดประตูออกมาแล้วก็จะเจอ กับแผงประตูฝั่งผู้โดยสารด้านหลังตรงนี้บุด้วยวัสดุ soft touch มือจับเป็นสี silver ค่ะ ตรงนี้ค่ะแต่งด้วยลายคาร์บอนเครบ้านะทุกคน ให้ความเท่สปอร์ตมากๆ ส่วนเบาะนะจ๊ะเป็นเบาะผ้าสี น้ำตาลเข้มตรงนี้นะคะ นี่ดีไซน์นะคะของเบาะสลับ มีสีดำด้วยนะสลับกัน แล้วก็ในส่วนของหลังคานะคะ ตรงนี้นะคะทางด้านนี้ด้วย หลังคายังสวยๆกริบๆอยู่เลยนะจ๊ะ อ่ะ ในส่วนของประตูแผงคนขับนะคะ นี่ก็เป็นวัสดุ ตรงนี้เป็นวัสดุ soft touch เหมือนกันนี่ ในส่วนของคอนโซลก็แต่งด้วยลายคาร์บอนเครบ้าเหมือนกันค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้ง4ด้านโดยเฉพาะ ฝั่งคนขับเป็นออโต้นะจ๊ะ มือจับเป็นสี silver เช่นกัน เบาะเป็นเบาะผ้าสีน้ำตาล กับสีดำเหมือนกันนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปลองนั่งกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ไป เอาละค่ะบุ๋มก็อยู่ในส่วนของ ที่นั่งฝั่งคนขับแล้วนะคะ เริ่มกันที่พวงมาลัยกันเลยดีกว่า อยากให้ดูว่าพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ3ก้านนะคะ แบบนี้เลย ให้การจับที่ถนัดมือมากๆ ด้านซ้ายมีมัลติฟังก์ชันนะคะ และที่สำคัญมีแอร์แบ็กเพิ่มความปลอดภัยให้ตรงนี้ค่ะ ในส่วนของเรือนไมล์เป็นแบบเข็มนาฬิกานะทุกคน แล้วก็มีดิจิตอลอยู่ทางสองฝั่งนี้นะคะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะ ลิ้นพันการนอนน้อยนะคะ ช่วงนี้ ปุ่ม push start นะคะ อยู่ทางด้านนี้จ้ะ ส่วนทางด้านนี้มีแอร์นะคะ ให้นะจ๊ะ มาดูกันที่คอนโซลกลางนะ คอนโซลกลางมีหน้าจอ display นะคะ อยู่ทางด้านนี้จ้ะ แล้วก็ควบคุมระบบผ่านทางด้านนี้เลยนี่ จะเป็นแบบว่า ปุ่มควบคุมการเมนูต่างๆนะคะ อยู่ทางด้านนี้นะ นี่ บอกได้เลยว่าสะดวกสบายมากๆนะคะ
Find information demanding closer.
ไม่ต้อง ละสายตามากใช้ความเคยชินของเรานะคะ ในการขับขี่ก็สามารถขับขี่ได้ปลอดภัยแล้วค่ะทุกคน แอร์เป็นระบบออโต้นะคะ แบบนี้เลย ตรงนี้นะคะมีช่องเสียบ USB นะคะ ช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ ทางด้านนี้เลย เกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ นี่ในส่วนของปุ่มควบคุมบุ๋มพูดไปแล้วนะ แล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำถึง2แก้วด้วยกันนะคะถ้าสาวๆหรือหนุ่มๆท่านใดที่ชอบกินกาแฟนะ คันนี้ตอบโจทย์มีที่วางกาแฟให้นะคะ ช่องเก็บของค่ะ มีช่องแบ่งเก็บของนะคะ ทางด้านนี้ สีเป็น no black นะคะ เป็นลายๆ สวยมากๆเลยคันนี้ ช่องเก็บของทางด้านนี้ มีแอร์แบ็กมาให้ด้วยทางด้านนี้นะคะ บอกได้เลยว่าขับขี่ปลอดภัยแน่นอน กระจกนะ ม่านบังแดดนะคะ มีพลาสติกหุ้มด้วย มีกระจกด้วย สาวๆทุกคนพลาดไม่ได้กับคันนี้ ไฟมองแผนที่ค่ะ นี่ ตรงนี้นะคะ ก็ม่านบังแดดก็มีกระจกมาให้เช่นกัน คันนี้ยังใหม่ๆสดๆกันเลยนะคะ และนี่ก็อยู่ในส่วนของห้องเครื่องของ Mazda 2 1.3 C รุ่นซีดานคันนี้แล้วนะคะ บอกได้เลยว่าเครื่องของ Mazda 2 เนี่ย เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะคะ ด้วยเทคโนโลยี Sky Active นะ ให้ความแรงและความประหยัดน้ำมันได้อย่างดีมากๆค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับ Mazda 2 1.3 รุ่นซีดานคันนี้ มาในราคา 449,000 บาทค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.59 นะคะ ผ่อนเดือนละ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะทุกคน ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเซลล์บุ๋มได้ที่เบอร์ 092 461 1624 ตรงนี้ค่ะ แล้วเจอกันนะคะทุกคนบ๊าย